คุณผู้ชมพาไปดูมิติใหม่ของการเชงเม้งกันหน่อยค่ะ ปกติแล้วเนี่ยลูกหลานเวลาไปไหว้เชงเม้งบรรพบุรุษเขาจะมีการจุดประทัดแต่คราวนี้จุดเผื่อแผ่ทุกหลุมเลยค่ะ ไปชมภาพค่ะ คุณผู้ชมคะมิติใหม่ของการจุดประทัดในครั้งนี้ก็คือเอาโดรนค่ะ ขึ้นไปบินบนฟ้าหลังจากนั้นก็ใช้ประทัดกว่า 20,000 ลูก เนี่ยค่ะ เอาไปผูกไว้กับโดรนพอจุดไฟปั๊บเนี่ยก็ค่อยๆให้โดรนเนี่ยบินขึ้นไปสูงขึ้นไปอีกนะคะ ซึ่งแน่นอนว่าตรงนี้ไม่ได้มีแค่หลุมเดียว
ครับ
เพื่อแผ่ไปทุกหลุมเลยคุณผู้ชม หลังจากคลิปนี้ถูกเผยแพร่ออกไปนะคะ ก็มีชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์ค่ะบอกว่าหลุมข้างๆไปฟ้องนิติแล้วครับ สร้างความเดือดร้อนให้กับเพื่อนบ้าน
ครับ
บางคนก็บอกมิติใหม่เชงเม้ง66ปี 2566 นะคะ ส่วนบางคนก็บอกว่า create ดีอากงอาม่าบนฟ้าชอบมากๆ แต่บางคนก็บอกนะคะว่าทำแบบนี้ฝุ่นมันก็กระจายสิ
เออ
เก็บยังไงก็ไม่หมดสักที แถมยังฝุ่นละออง PM 2.5 อีก แล้วจะช่วยกันยังไงล่ะ ถ้าเกิดไม่คิดถึงตรงนี้นะ ก็มีหลากหลายแง่มุมนะคะ
อ๋อ แต่ไปยิงประทัดกลางอากาศแบบนี้ต้องระวังกระเด็นเข้าตาระวังไปโดนผ้าใบอะไรหน่อยนะ
เดี๋ยวจะกลายเป็นเหตุการณ์ไฟไหม้เข้านะคะคุณผู้ชมซึ่งก็มีหลากหลายคอมเมนต์นะคะ
แต่ก็แปลกดีนะแปลกตาจริงๆครับ
ไม่เคยเห็นเหมือนกันนะเชงเม้งมิติใหม่ 2566 ค่ะ
อืม